เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับกับ ragnarok M Classic ครับณวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 10 มกราคมครับสำหรับ CBT นะครับก็เหลืออีกประมาณ 4 วันนะครับ CBT ก็จะได้จบลงไปแล้ว และผมนะครับก็จะได้เอาคอนเทนต์นะครับผลิตคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะครับจนจบ CBT เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการเปิด OBT และวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปทำคอนเทนต์ในส่วนของเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับผมซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะหาสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วจะทำยังไงให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับในการใช้งาน ซึ่งอย่างที่บอกครับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเราเนี่ยควรที่จะไปจับมานะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะจับกี่ตัวจับอะไรบ้างนะครับและเรานะครับควรที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย2ดาวเนี่ยตัวอะไรบ้าง หรือนะครับถ้าเราอยากจะทำเป็น 3 ดาว เราเนี่ยจะควรที่จะเลือกตัวไหนเพื่อจะเป็นแนวทางให้เรานะครับทำให้มันเป็น 3 ดาวให้ได้ เพราะว่าในการทำ3ดาวอย่างที่บอกครับ สมมุติว่าถ้าเราจะเล่นแบบสายครินะครับเจาะเกราะกับคริอย่างเงี้ยเงื่อนไขต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลนักผจญภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าความสัมพันธ์ของสัตว์เลี้ยงตอนแรกนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเลี้ยงตัวอะไรก่อน เราก็จะทำสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ และไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่า skill นะครับตั้งแต่สัตว์เลี้ยง1ดาวนะครับอย่างเช่นลูกหมาป่านะครับซึ่งลูกหมาป่าเนี่ยมันก็จะให้ในส่วนของค่าเจาะเกราะทั้งตัวเองแล้วก็เจ้าของด้วยนะครับเพิ่มมา 5% ซึ่งสูงสุดเนี่ยมัน 5% ก็จริงนะครับแต่เวลาเราจับมาเนี่ยมันไม่ได้มีค่า skill ที่ครบ 5% นั่นเองนะครับตรงนี้นะมันขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับซึ่งเลเวลเนี่ยอย่างที่บอกครับต่างๆนะครับมันจะต้องเต็ม 10 ซึ่งเราเนี่ยสามารถตั้ง skill หรือรี skill นะครับให้มันเป็นเนี่ย 5% เต็มเลเวล 10 ได้นั่นเองครับซึ่งทำอย่างไรบ้างวันนี้นะครับผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับว่าจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ ได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง
ใครที่ชอบเล่นเกม ใครที่ชอบปล่อยบอทจอ อย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ
UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35 บาทครับผม
เอาละครับก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนาะซึ่งสัตว์เลี้ยงอย่างที่บอกครับเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้ในตัวของหอยนะครับผมนี่นะหอยเชลล์นะครับเพื่อที่จะเอาไปแลกนะครับผมนี่เพื่อที่จะเอามาแลกของนะครับแล้วเอาของพวกนี้เนี่ยไปทำการจับสัตว์เลี้ยงนะครับเราเนี่ยสามารถจับทุกตัวก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจับมาเยอะนะครับเราก็ต้องเอามาปั๊มในส่วนของเรื่องของค่าความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เลเวลของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันมันก็เราไม่ได้แบบค่อนข้างที่จะทำทุกตัวนะครับเราควรที่จะเลือกเป็นบางตัวนั่นเองนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเลือกตัวไหนบ้างนะครับและเลเวลนักผจญภัยถ้าเราปลดล็อกนะครับถึงคลาส C เนี่ยเราก็สามารถนะครับซื้ออาหารเพื่อไปจับสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะครับในตรงนี้ได้นะครับผมในส่วนของเรื่องของอาหารต่างๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรครับหนึ่งก็คือจะช่วยในส่วนของเรื่องของค่าความสัมพันธ์ครับเราก็จะเห็นว่านะครับสมมุติว่าเราเนี่ยจะส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับทุกคนเนี่ยโฟกัสอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเอาสัตว์เลี้ยงนะครับไปหาการ์ดวัวแดงนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นว่าพีระมิด2นะครับพีระมิด 2F เนี่ยมันจะได้ในส่วนของการ์ดวัวแดงนะครับซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะถ้าเรารู้นะครับผมนี่นะตรงนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเราส่งสัตว์เลี้ยงไปได้และการส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันต้องอาศัยนะครับในเรื่องของค่าความสัมพันธ์ด้วยครับก็คือต้องการความรู้สึกดีนะครับความรู้สึกดีเนี่ยก็คือค่าความสัมพันธ์ระหว่างเราด้วยเหมือนกันครับต้องถึงเลเวล3เราถึงจะสามารถส่งสัตว์เลี้ยงแบบนี้ครับเพื่อที่จะมาหาการ์ดงัวแดงได้นั่นเองนะครับผมและสิ่งสำคัญครับให้เราดูเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะเขาก็ต้องการนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องการตัวไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะไปหาเนี่ยมันถึงจะได้ประสิทธิภาพนะครับเห็นไหมก็จะมีไอซีดนะครับผมกับอันเดสนะนี่นะตรงนี้นะครับก็ระดับความรู้สึกดีนะครับถึงเลเวล6ด้วยนะครับผมตรงนี้นะทุกครั้งเนี่ยที่ได้รับพลังแพทนะครับต้องการเนี่ยจะได้รับอุปกรณ์หายากเห็นไหม1ชิ้นนั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติว่าเรานะอยากจะได้เงื่อนไขตาม map ต่างๆนะครับสมมุติว่า map สูงๆนะครับ map สูงๆนะมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆอยู่นะครับผมสมมุติว่า map นี้นะครับเนี่ยเรากดดูอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเห็นไหมอุปกรณ์หายากนะครับซึ่งอุปกรณ์หายากมันคือกล่องนี้แหละซึ่งกล่องนี้เนี่ยค่อนข้างมีของสำคัญอยู่นะครับอย่าลืมนะของสำคัญมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะบอสต่างๆเนี่ยซึ่งราคามันแพงนะในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับกล่องคริสต์มาสตรงนี้นะค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับผมตรงนี้นะก็จะทำให้เราเนี่ยหาในส่วนของทรัพยากรในช่วงแรกนะครับของบอสเนี่ยได้เอาไปขายในตลาดโดยการเพิ่มเซนีได้เหมือนกันนะครับหรือนะครับถ้าเรานะอยากจะได้ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่สามารถมีอัตรา drop การ์ดสมมุติว่าเราอยากฟาร์มงัวแดงนะครับเราจะไปจับตัวไหนนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่หน้านี้ดูนะครับผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะซึ่ง มันจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ1ตัวที่จะเพิ่มโอกาสในการได้รับการ์ดนั่นเองครับก็คือในส่วนของโซฮีนั่นเองครับเราเห็น skill นะครับของโซฮีไหมครับในขณะผจญภัยโอกาสที่จะได้รับการ์ดเพิ่มขึ้น 10% ครับ 10% นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ โซฮีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ต้องจับใช่ไหมครับ ยังไงเราก็ต้องจับและนำมาเพิ่มค่าความสัมพันธ์ครับตรงนี้นะ ซึ่งการจับนะครับอย่างที่บอกนะมันต้องอาศัยของด้วยครับ เราเห็นไหมครับของที่เป็นวัตถุดิบในการจับนะราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าคนเนี่ยต้องการอยู่แล้วครับถ้าเรารู้ก่อนนะครับเปิดจริงนะเราก็รีบไปหาของจับโซฮีนั่นเองนะครับผมซึ่งขายใน Exchange เนี่ย600,000นะครับราคา 600,000นะมันต้องใช้นะครับประมาณ4นะครับมันต้องใช้ประมาณ4ชิ้นถึง5ชิ้นนะครับเพื่อเอาความชัวร์นะผมไม่แน่ใจว่าการันตีเนี่ยในการจับเนี่ยมันใช้กี่ครั้งนะครับโซฮีนะปกติแล้วมันจะใช้ประมาณ4ครั้งนะครับผมถ้าเป็น6 4 24นะ24นะครับผม 2.4M นะครับในการซื้อตรงนี้ไปจับนะครับแล้วเราต้องมาเพิ่มความรู้สึกดีหรือค่าความสัมพันธ์ให้มันด้วยนะครับวิธีการหาเนี่ยเราติ๊กตรงนี้ได้ครับมันก็จะ1ก็คือจะ drop จากหอคอยนะครับผมตรงนี้เนี่ย drop ยากมากนะครับถ้าเราจะไป drop จากหอคอยคือ drop ยากมากแต่ถ้า drop มาก็โอเคนะทำเงินได้เหมือนกันนะครับชิ้นละ 600,000 แล้วก็ไปซื้อที่ Exchange นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะก็อันนี้ก็จะเป็นของที่จะเอาไว้ใช้ในการหานะครับโซฮีนะครับผมซึ่งโซฮีเนี่ยถ้าเป็นสายเวทก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับซึ่งมันจะเพิ่ม MATK นะครับ40 จุดนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นข้อดีให้กับเรานะครับแล้วก็ในส่วนของเพิ่ม Recover SP หรือ Mana นะครับ 10% ด้วยเหมือนกันครับและต่อมานะครับผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่ละสายนะครับก็ให้เราเลือกเอาเลยซึ่งอย่างเช่นถ้าผมนะครับเล่นเนี่ยผมเล่นลูกหมาป่าใช่ไหมผมก็จะเอาเจาะเกราะนะครับให้ได้นะซึ่งอย่างที่บอกครับ1ก็คือถ้าเราอยากจะเพิ่มความรู้สึกดีหรือค่าความสัมพันธ์ตรงนี้ครับให้เราติ๊กตรงรูปกล่องจดหมายนะครับรูปกล่องจดหมายนะแล้วนะครับให้เราเนี่ยไปหาอาหารของสัตว์เลี้ยงนั้นนะครับมาใส่นะครับนี่นะหลอดค่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น Baby Desert Wolf นะครับชอบอะไรนะครับผมนี่นะวิธีเข้าไปเนี่ยให้เราไปซื้อที่กระเป๋านะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็เอาหอยเชลล์นะครับเราก็สามารถกดดูได้ว่าDesert Wolf เนี่ยมันชอบนะครับกระดูกใช่ไหมครับเราก็ซื้อกระดูกมาได้นะครับเนี่ยผมจะซื้อมาประมาณสัก10อันนะเพิ่มค่าความสัมพันธ์เท่าไหร่นะครับเราก็กดติ๊กขึ้นมานะครับแล้วก็เอาออกมาใช้แล้วก็กดรูปของขวัญนะครับปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะกดอย่างนี้ครับยาวๆเลยครับผม เราติ๊กตรงนี้ออกก็ได้นะครับถ้าเราจะติ๊กรัวๆนะปึ้ง อย่างนี้ก็ได้ครับเห็นไหม ความชอบเนี่ยเห็นไหมเลเวล7แล้วนะครับโคตรไวนะเห็นไหม หอยเชลล์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเราจะเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้กับ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับถึงเลเวล10เนี่ยเราสามารถนำไปผสมได้นะครับผสมเป็น สัตว์เลี้ยงดาว2ดาวได้นะครับผมสิ่งสำคัญนะครับจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเก่งนะครับได้เนี่ยอย่างไรครับนี่เห็นไหมเลเวลนะครับมันเป็นเลเวล3มันจะเต็มเลเวล10นะครับเลเวล10เนี่ยคือ top สุดแล้วให้เรานะครับตั้งค่า skill ใหม่และให้เรานะครับไปซื้อ talent นะครับผมผลไม้ talent ตรงนี้มาเพื่อมันรี skill ใหม่นะครับตรงนี้ถามว่ามันซื้อได้จากที่ไหนนะครับผมอ่ะผมรีอ่ะโอ้เลเวล6นี่ดีนะครับผมเห็นไหมเลเวล3แล้ว3%แล้วอ่ะผมจะบอกนะครับวิธีซื้อนะครับผลไม้ talent เนี่ยให้ซื้ออยู่ที่กลางเมืองพอนเทล่านะครับให้เราไปที่กลางเมืองพอนเทล่าเลยนะครับผมตรงนี้นะอ่ะตรงนี้นะครับมันจะเป็นสินค้าอีเวนต์นะทุกคนตรงนี้นี่คือ NPC นะครับสินค้าอีเวนต์เนี่ยให้เรากดมาอย่างนี้ครับและให้เรานะครับสังเกตนะมันจะมี talent แบบเลเวล5นะครับกับ talent เลเวล1นะคือการรีอ่ะเรารีแบบนี้ก็ได้นะครับรีไปทีละครั้งก็ได้อ่ะเรารีทีละครั้งนี้ก็ได้ครับเลเวล10เห็นไหมครับเต็มเรียบร้อยนี่ได้ 5%เลยเห็นไหมเจาะเกาะนะครับก็เต็มแล้วเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่นะครับอย่าลืมว่าเราต้องดู skill ที่ 4 ด้วยนะครับ skill ที่ 4 มันก็จะให้กับเจ้าของด้วยเหมือนกันอันนี้เพิ่ม HP recover นะครับ 1% โอเคทีนี้เราไปดูตัวที่เรานะครับอยากจะเลือกว่าเราเนี่ยอยากจะได้ตัว 2 ดาวเป็นหลักนะครับผมสมมติว่าเราอยากจะเลี้ยง 2 ดาวเป็นหลักนะเราก็ไปดูได้นะครับว่าแต่ละสายเนี่ยเราจะเลือกสายอะไรนะครับผมส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเป็น 2 ดาวเนี่ยถ้าเป็นสายกายภาพนะครับกายภาพเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงในส่วนของสโมกกี้นะครับซึ่งสโมกกี้เนี่ยหนึ่งก็คือมันจะได้นะครับในส่วนของ ATK 40 จุดนะครับให้กับเราด้วยเหมือนกันนะครับเจ้าของนะฮะประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นงัวแดงนะครับซึ่งงัวแดงเนี่ยก็จะเพิ่ม ATK เหมือนกันนะครับให้กับเราและก็เจ้าของ 40 จุดเลยนะถือว่าเยอะนะครับ ATK นะก็ตัวนี้เนี่ย เราดู skill ที่ 3 ด้วยเหมือนกันนะครับ skill ที่ 3 เนี่ยจะเพิ่ม HAT และเจ้าของเนี่ย3%เพื่อเพิ่ม damage ของเผ่าบัสนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะก็ดูกันดีๆด้วยนะครับว่าเราจะทำตัวไหนนะตัวนี้เนี่ยก็ทำง่ายนะครับตัวนี้ทำง่ายนะจริงๆส่วนใหญ่นะครับถ้าเราจะทำแบบสุดๆจริงๆอ่ะเขาก็จะไปเล่นในส่วนของ3ดาวนะครับ3ดาวนะแต่มันทำยากช่วงต้นเกมยังทำไม่ได้หรอกเพราะว่าอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันยังไม่ค่อย drop นะครับผมเพราะว่าอาหารสัตว์เลี้ยงที่เราจะนำมาผสานเนี่ยโอ้โห บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมก็จะมี skill heal นะครับถ้าใครแบบชอบสายพีทนะครับผมนี่นะก็จะมี heal โบนัสนะ 5% ให้กับเจ้าของด้วยใครที่เล่นพีทนะก็ต้องการตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ต้านทานด้วยนะต้านทาน fierce ด้วยนะครับผมเห็นไหมเอาเรื่องอยู่นะครับผมตรงนี้แล้วถ้าเป็นมัมมี่นะครับมัมมี่เนี่ยก็จะมี heal โบนัสนะครับ 10% โอ้โห พีทเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะครับพีทเนี่ยต้องการมากแล้วก็เพิ่ม HP recover นะครับอยู่ประมาณ 20% โอ้โห เอาเรื่องอยู่ก็จะอันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม M damage ไฟM damage ไฟนะครับอยู่ประมาณ 50% และมีโอกาส 5% ทำให้เกิด effect burn นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายวินะครับสายวินะแล้วก็มีเพิ่ม ATK นะครับ50 จุดด้วยนะครับให้สัตว์เลี้ยงและก็เจ้าของนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวดาบเนี่ยก็จะเพิ่ม pen นะครับ 2% ให้กับเจ้าของนะครับและก็นายด้วยนะประมาณนี้ถ้าใครเล่นแบบกายภาพนะครับก็จะมี ทำให้นะครับมีโอกาส 50% ทำให้ตัวเองนะครับมี ATK เพิ่มขึ้น 60 แต้มนะครับต่อเนื่อง 4 วิ ซ้อนทับได้สูงสุด 2 ชั้นนะครับนี่ ใครเล่นสายกายภาพนะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เราเล็งไว้ก่อนก็ได้นะครับตัว 3 ดาวนะว่าเราจะทำอะไรเพราะว่า 3 ดาวเนี่ยพอเราเล็งแล้วนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยผมจะเล่นสายนี้นะครับอย่างเช่นผมจะเล่นสายนี้นะผมจะเลี้ยงอลิสนะครับอลิสเนี่ยก็จะให้เจาะเกราะ5นะครับเห็นไหมเจาะเกราะ5เนี่ยเท่ากับหมาป่าเลยนะเท่ากับหมาป่าแต่ว่าถ้าทำอลิสได้เนี่ยมันจะเพิ่ม cri นะครับ15 จุดนะ crit rate นะครับ15 จุดเลยนะคือเยอะมากเลยนะครับผมถ้าเราจะทำนะใครเล่นแบบสาย cri นะไป drop ตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมสมุดตรงนี้นะครับค่อนข้างยากเลยนะถ้ามันไม่ drop นะสมมุติว่าเราจะไปหาใน Exchange ใช่ไหมเรากด Exchange เข้ามานะครับสมมุติว่าเราจะไปดูที่ Exchange เราก็จะไปดู item นะครับแล้วก็ไปที่อาหารสัตว์เลี้ยง ดูนะตอนนี้เนี่ยมีขายอยู่แค่ชิ้นเดียวนะครับ600,000ดูดิ ชิ้นเดียวเนี่ยเรายังจับไม่ได้นะ ชิ้นเดียวเรายังจับไม่ได้นะครับตัวนี้นะเราต้องการแบบค่อนข้างที่จะหลายชิ้นมากนะครับดูวิธีหาเนี่ยหามัน drop แค่อยู่ในหอคอยเท่านั้นนะครับอันนี้คือเปิดมาเกือบจะ1 เดือนแล้วนะสำหรับ CBT นะครับ drop แค่เดียวก็คือมีการแย่งซื้อทุกคน เราดูตรงนี้ได้เห็นไหมคนแย่งซื้อนะครับ46 คนน่ะ มันค่อนข้างยากนะครับทุกคน ไม่แบบว่าไม่มีอะไรแบบไม่ง่ายนะครับโอเคก็อย่าลืมนะครับทุกคนตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ย เขาเนี่ยมีการนะครับได้ไป รับโค้ดนะครับรับโค้ดที่ Discord นะครับแล้วก็ มาสุ่มการ์ดนะครับฟรีนะ แต่จะใช้นะครับครั้งละ 1M นะในการสุ่มการ์ดบอสนะครับตรงนี้นะ คือการ์ดบอสเยอะมากทุกคนเนี่ยเต็มเซิร์ฟนะครับตอนนี้การ์ดบอสเนี่ยได้ถือกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้ test กันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับการ์ดเนี่ยค่อนข้างล้นตลาดเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับแจกโค้ดมาก่อน CBT จะหมดนะครับทุกคนเนี่ยสามารถมาสุ่มการ์ดบอสได้นะครับคนละ1คนละ40ใบนะโอ้โหแต่ เซนีนะครับผ่านเซนีค่อนข้างเยอะนะ เซนีผมก็หมดเพราะนี่แหละมาสุ่มการ์ดบอสนะครับโอ้ยตีประชิด10 เปอร์เอาเรื่องโอ้ยการ์ดดีครับทุกคน ได้การ์ดดีอยู่นะได้การ์ดดีอยู่นะครับราคา 17M โอเคก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับ Ragnarok M Classic ครับ